ในวันมหามงคล อภิรกิตสมัยครบ 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นศาสนูปถัมภกเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ที่วัดก็มีการศึกษาพระบาลี มีพระภิกษุสามเณรสอบได้เป็นจำนวนมากเป็นอันดับหนึ่งในหนตะวันออก ส่วนหนึ่งก็ได้รับการอุปถัมภ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีการถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบหากว่าสอบได้ก็มีการพระราชทานภัตเปรียญให้แก่ผู้ที่สอบได้เรียกว่าถวายกำลังใจถวายทุนให้แก่สำนักที่มีการศึกษาพระบาลีอันนี้คือศาสนูปถัมภกที่พระองค์ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาอย่างยิ่งคือการศึกษาพระบาลีจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนประสบนิกร ได้เข้าวัดได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในช่วงปีพิเศษ 72 พรรษา ในปี 2567 ในปีนี้